มื้อนี้พาพี่น้องเรามาใส่ปุ๋ยบักพร้าวจ้า สวนก็สีงามๆบาทหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> ซื้อขี้ไก่เพิ่นมาจากอำเภอกันทรลักษ์จ้ากระสอบละสามสิบสองบาทจ้ะ ยกขึ้นก็เบาเวงๆจ้ะ ใส่รถสุก เตรียมไปใส่บักพร้าวรุ่นน้อยจ้าในสวนก็ช่วงนี้บ่พอใช้จ้ะพี่น้อง
น้ำ
ก็เปิดให้น้ำซึมไว้ซื่อๆจ้ะ ก็สิหงเป็นหม้องๆจ้ะพี่น้อง เป็นคือน้ำคำนี่ล่ะ ฝั่งที่บ่ได้ขุดร่องจ้าชุดนี้เดือนมิถุนายนนี่ก็อายุครบสามปีแล้วจ้ะ
บักพร้าว
ก็ออกจั่นตั้งแต่สองปีพอดีพู้นล่ะพี่น้อง บางจั่นก็ติดหน่วยจ้ะ สองสามหน่วยก็ได้กินหลายรอบแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ขายจักรอบเด้อจ้า เพราะว่าสี่ห้าจั่นแรกนี่แม่นจักหน่วยก็บ่ดกจ้ะ ต้นสูงขึ้นเรื่อยหน่วยก็ดกขึ้นไปเรื่อยจ้า ว่าแต่มีน้ำมีปุ๋ยเพียงพอ น้ำก็สำคัญ ปุ๋ยก็สำคัญจ้า สามต้นต่อกระสอบหนึ่งจ้ะ ขี้ไก่ รอบนี้สิใส่ให้แต่ขี้ไก่อย่างเดียวจ้า ใส่ให้ปีหนึ่งสองรอบจ้ะพี่น้อง
ถ้ามีทุนทรัพย์หลายก็ใส่ให้
สามเดือนเทื่อหนึ่งก็ได้จ้ะ สุดต้นใหญ่ที่เป็นหน่วยแล้วเราก็ใส่ต้นละสอบไปเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบักพร้าวเพิ่นมักเค็มจ้ะ บ่ตายเด้อว่าแต่มีน้ำรดให้ อันนี้ก็สิเทใส่แต่หม้องน้ำโฮงจ้ารอบนี้ การให้น้ำก็มื้อเว้นมื้อจ้า ถ้าน้ำพอก็เปิดให้หัวซึมไว้จั่งซี้เบิดมื้อก็ได้จ้ะ ซุมื้อเลยก็ดีคือกัน น้ำมันสิโฮงอยู่คือน้ำคำนี่จ้ะ บักพร้าวมักแบบนี้จ้ะ สำหรับชุดน้อยนี่ปุ๋ยเคมีก็ให้ปีหนึ่งสองเทื่อจ้า ถ้าไผมีทุนทรัพย์หลายก็ให้หลายก็แฮ่งดีจ้ะพี่น้อง การตลาดก็ช่วงนี้ก็ขายให้แม่ค้าน้ำปั่นจ้า หน่วยละสิบบาทจ้ะพี่น้อง แม่ค้านำบ้านเรานี่ล่ะ ก็เผาขายแหน่จ้า ถ้าออกพร้อมกันเจ็ดสิบแปดสิบต้นนี่ก็คือสิให้รถมาตัดแล้วจ้ะพี่น้อง มันออกหลายหลายก็คือสิให้รถเพิ่นมาเอา เพราะว่ามันงานหนักอยู่จ้าบักพร้าวเรา ช่วงนี้ออกยังบ่หลายจ้า พอแต่ได้กิน ได้ขายแหน่นิดหน่อย อีกประมาณสองปีพู้นล่ะจ้ะ ผลผลิตก็คือสิเต็มที่อยู่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยจ้ะคลิปนี้ ให้น้ำให้ปุ๋ยบักพร้าวจ้า ต้องมาดูแล มาเฝ้าสวนทุกมื้อจ้ะพี่น้อง บักพร้าวทั้งเบิดเจ็ดสิบต้นจ้า ปลูกผสมผสานในพื้นที่ห้าไร่ มีกล้วย มีบักพร้าว มีอ้อย แล้วก็มีบักหมากจ้ะ ก็ปลูกของกินอย่างอื่นไว้นำแหน่ อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ อยากหยังเราก็ปลูกในพื้นที่ของเราจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า